ปากเป็นใจอ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามากินที่ร้านชื่อ
เจ๊เชง
เจ๊เชงเย็นตาโฟสงขลานะครับ วันนี้เราก็มีโอกาสนี้ครับ น้ำเย็นตาโฟ สีสวยๆนะครับ มีนี่ครับเส้นปลานี่ของผมสั่งไว้ครับ เส้นปลานะครับ
กินไม่เสร็จเลย
นะฮะเนี่ยปลาหมึกมีทุกอย่างนะครับ ลูกชิ้น เนี่ยนี่ผมสั่งไปนะครับ ตอนนี้ก็มีคนดัง มากินหลายคนนะครับเนี่ยผมให้ดูนะครับ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นผบ.ตร.เราก็มา นี่ครับหลายหลายท่านนะครับ มาตั้ง นะครับนายกก็ยังมาครับนายกลุงตู่เราก็ยังมา นี่นะครับ นี่ฮะลุงตู่เราก็มานะครับร้านนี้ คงจะพระเทพก็พระเทพมาเสวยด้วยเหรอ
อ๋อเราไปถวาย
อ๋อนี่เป็นถวายพระเทพเสวยด้วยนะครับร้านนี้ครับนี่ฮะ เจ๊เชงเย็นตาโฟนี่อาจารย์เฉลิมชัยด้วยนะครับ ครับ นี่เมนูอาหารนะครับ เมนูอาหารก็ราคาก็ รับได้เลยนะครับ55 65นะครับนี่ครับราคาก็โอเคอยู่นะครับ ครับวันนี้ผมมีโอกาสเดินทางมาสงขลาก็มาครับ มาชิมดูนะครับผมได้ดูในรายการทีวีหลายหลายครั้งแล้วนะครับ นี่ครับ ครับสวัสดีครับ นี่ครับเส้นที่สั่งนะครับเย็นตาโฟ ครับ นี่เย็นตาโฟเส้นปลานะครับ
ทางนี้มีเหลืองแห้ง
ครับนี่มีเหลืองแห้งนะครับ อาจารย์อุ๊ดทานอยู่นะครับอาจารย์อุ๊ดทานอยู่ครับ เดี๋ยวผมขอชิมก่อนนะครับ
โอเค
ไม่ต้องปรุงเลยครับร้านนี้ โอ้อร่อยเลยครับ ไม่ต้องปรุงเลยครับรสชาติ original เลยทางร้านทำมาดีแล้ว นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน YouTube นะครับ สวัสดีครับ
เกี๊ยวปลาสด เกี๊ยวปลาจะเป็นทำจากปลาทำเองครับ เกี๊ยวปลานี่ทำเองนะครับ อันนี้ครับ นี่ครับ เนื้อปลาจะบางเนี่ยคือเนื้อปลาบางๆที่อื่นจะเป็นหนาๆคือแป้ง นะครับเวลาใช้เราก็เอาไปลวก
อันนี้เป็นปลาอะไรปลาอินทรี
ปลาจริงๆลูกชิ้นปลาครับเป็นลูกชิ้นปลามาตรฐานจริงต้องปลา
บุรีใกล้แยกวัดเลียบโอเคครับ